มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้า มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะนายกสมาคมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬา และนายศุภกร รัตนวราหะนะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้า มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกันแถลงข่าวกิจกรรมนะคะ โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ พร้อมชูคอนเซปต์นะคะ Make Ever Better Car from Circuit to the Road พร้อมแล้วที่จะส่งความสนุกนะคะสร้างความสุขและรอยยิ้มผ่านการแข่งรถยนต์ One Make Race นะคะและกิจกรรมความบันเทิงแบบครบครัน โดยมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะนักแข่ง โตโยต้า Racing Star Team ที่นำโดยหนุ่มปังปอนนะคะสาวมิย่าทองเจือและก็ป๊ายปาย โอริโอ อินฟลูเอนเซอร์คนดังนะคะที่ผันตัวมาเป็นนักแข่งทีมดาราคนล่าสุด พร้อมด้วยนักแข่ง One Make Race นะคะเข้าร่วมงานณ โตโยต้า Alive Space ถนนบางนาตราดนะคะกรุงเทพมหานคร
ครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวครับผมซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ผมมีโอกาสได้ขยับรุ่นขึ้นไปแข่งขันในรุ่น Corolla Altis One Make Race ครับผม
อ๋อค่ะหนูก็ลงรุ่นเดิมค่ะ Yaris Ativ Lady แต่ว่าปีนี้หนูใช้เป็นน้ำมัน E-Fuel ค่ะ ใช่
จริงๆก็เปิดตัวครับ
ค่ะ
กับ star team ทั้งสามคนก็จะมีน้องใหม่มาก็คือปลายๆได้พูดคุยเบื้องต้นครับว่าเออเคยขับมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนที่เหลือผมคิดว่าน่าจะไป
ค่ะ อ่า
บอกทักษะเพิ่มเติมกันตอนซ้อมมากกว่าอะไรพวกนี้
จริงๆ หนูบอกพี่ไปไปไว้ว่าแบบหนูอะลงสนามครั้งแรกหนูตื่นเต้นมากเลย ก็เลย
อ่า
บอกให้พี่เขาแบบเออลองเตรียมใจไว้ เพราะว่าตอนตอนที่แบบไฟแดงมันดับหนูแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็เลยให้พี่เขาแบบ
เออ
prepare ไว้ค่ะ
เราต้องลองดูก่อนเพราะว่าเราแข่งในรุ่นของ Toyota One Make Race ก็คือแบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยเปิดประสบการณ์ใหม่ของของปายนี่แหละไม่ไม่ไม่เคยลงลงแข่งในสนามจริงหรือว่าไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้แต่ดีที่มีรุ่นพี่ทั้งสองท่านช่วยจะช่วยฝึกซ้อมเรา มันเป็นความใฝ่ฝันอีกหนึ่งอย่างของปายด้วยที่ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากจะร่วมเข้าแข่งขันรถเพราะว่าโดยตัวตัวปายชอบรถอยู่แล้วไม่ว่าจะขับขึ้นภูเขาหรือขับลงน้ำลุยน้ำ ก็อีกหนึ่งความฝันก็น่าจะขับในสนามแข่งอ่าของปายก็จะแข่งใน รุ่นของ Toyota Yaris One Make Race อ่ามันก็เป็นรุ่นที่ใช้ e-fuel แบบกับคันของมิยาเลยครับ ใช่ก็เป็นเป็น รถที่เป็นเกียร์เกียร์ธรรมดา ใช่ โอเคกับกลุ่ม
ค่ะก็รุ่น Yaris Ativ Lady ค่ะ ค่ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็จะพยายามให้ขึ้นโพเดียมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้ก็มีโอกาสได้ขยับขึ้นมารุ่นใหญ่ครับผมก็คือรุ่น Corolla Altis One Make Race ครับผมก็ความท้าทายเยอะขึ้นมากครับ แล้วก็แต่ละคนนี่ก็หินหินทั้งนั้น เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็คงจะต้องตั้งใจให้มากกว่าเดิม หวังทุกปีครับ ไม่ต้องห่วงครับ ความมุ่งมั่นของผมไม่เคยถอยลงครับ ครับผมก็ฝากเชียร์พวกเราทั้ง สาม คนด้วยนะครับ มีการแข่งขันทั้งหมด ห้า สนามครับ ตั้งแต่บางแสนภูเก็ตเชียงใหม่บุรีรัมย์ครับผม ยังไงฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ทั้ง สาม คนนามสตาร์ทีมครับ เจอกันครับ
แฟนๆ ความเร็วนะคะ สามารถร่วมติดตามความสนุกเร้าใจของ โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง ห้า สนามนะคะ ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ โดยดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ไทยแลนด์ ได้เลยนะคะ